สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่องไลฟ์สไตล์ชายทัศน์กันอีกแล้วนะครับ การทำบุญเสริมดวง การทำบุญมีด้วยกันหลากหลาย แต่ถ้าจะให้ดีบุญเกิดได้ ก็ต่อเมื่อการกระทำนั้นทำจากใจที่เป็นกุศล ไม่หวังสิ่งตอบแทน ซึ่งสามารถทำได้ทั้งที่เป็นเรื่องเล็กน้อย เช่น การทำบุญตักบาตร ถวายสังฆทาน จนไปถึงเรื่องใหญ่ เช่น สร้างวัด สร้างโบสถ์ เป็นต้น เราลองมาดูตัวอย่างกันครับว่า เพื่อที่ทุกท่านจะสามารถนำไปปรับใช้เข้ากับตัวเองได้นะครับ การทำบุญด้วยการบูรณะพระพุทธรูป ผู้ที่ทำบุญด้วยการบูรณะพระพุทธรูปแด่พระสงฆ์จะได้รับอานิสงส์อันแรงกล้า สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บป่วย ร่างกายสมบูรณ์ครบอาการ สามสิบสอง ผิวพรรณงามเปล่งปลั่งไม่แก่เร็ว ความเป็นอยู่ดีมั่งคั่ง ทำมาค้าขึ้น มักจะได้ลาภลอยอยู่บ่อยๆ ไปไหนก็มักจะเป็นที่ต้องตาต้องใจของผู้พบเห็น ใครเห็นใครก็รัก พูดจาอะไรก็เป็นที่เชื่อถือ เป็นที่นับหน้าถือตา ชาติหน้าก็จะเป็นผู้ที่สวยทั้งรูปกายและก็รูปสมบัติด้วย การทำบุญด้วยการถวายภาชนะต่างๆ ผู้ที่ทำบุญด้วยการถวายภาชนะต่างๆแด่พระภิกษุสงฆ์ บุคคลผู้นั้นจะได้รับอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตพรั่งพร้อมไปด้วยบริวาร มีแต่คนอาสาที่จะช่วยเหลือ หากประสบปัญหาใดก็ตาม บริวารจะเป็นที่รับฟังและเป็นที่ปรึกษาที่ดีอย่างยิ่ง ในการติดต่อเจรจาจะประสบความสำเร็จอย่างมาก เพราะเป็นผู้ที่มีทักษะในการพูดเป็นเลิศ เรียนด้านใดก็มักจะได้ดีกว่าผู้อื่นหัวไว และมีพรสวรรค์ในทุกๆด้าน เมื่อมุ่งไปทางใดแล้วก็จะทำได้ดี ยามแก่เฒ่าก็จะมีคนดูแลชีวิตไม่ขัดสน การทำบุญด้วยการสร้างสะพาน ผู้ที่ทำบุญด้วยการสร้างสะพานจะได้รับอานิสงส์ในผลบุญนั้นอย่างสูงส่ง คือในยามยากก็มีผู้เข้ามาช่วยเหลือ จะมีแต่คนหยิบยื่นน้ำใจให้อยู่เสมอ เป็นที่รักของคนรอบข้าง การงานก็จะมีความมั่นคง ถึงเริ่มกระทำสิ่งใดไม่นาน ก็จะมีผู้ใหญ่เห็นความตั้งใจ และหยิบยื่นตำแหน่งหน้าที่ที่สูงขึ้นให้ ชีวิตครอบครัวก็เหมือนกันกับสะพาน ซึ่งแข็งแกร่งมั่นคง อานิสงส์นี้ส่งผลให้เห็นทางสว่างทุกครั้งที่มีที่มืดมนเหมือนมีคนมาชี้ทางให้ การทำบุญด้วยการบูชาพระบรมสารีริกธาตุ ผู้ที่ทำบุญด้วยการบูชาพระบรมสารีริกธาตุจะเป็นผู้ที่ได้รับอานิสงส์อย่างแรงกล้า การบูชาพระบรมสารีริกธาตุถือเป็นการบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อานิสงส์ผลบุญดังกล่าวจะส่งผลให้ผู้ที่ทำบุญด้วยวิธีนี้มีอำนาจ บุญวาสนามีสูง ทำการงานก็จะสำเร็จเจริญก้าวหน้าอย่างไร้อุปสรรค ชีวิตของคุณจะมีชื่อเสียง มีผู้คนยอมรับนับถือ ทำอะไรก็ตามจะมีคนสนับสนุนส่งเสริมเป็นอย่างดี หากชีวิตมีเคราะห์ก็จะผ่านพ้นและกลับมาพบกับความสำเร็จได้อีกครั้ง ชีวิตทั้งโลกนี้และโลกหน้าก็จะพบแต่ความสุขสดชื่นเสมอ การทำบุญด้วยการถวายเชิงรองก้นบาท ผู้ที่ทำบุญด้วยการถวายเชิงรองก้นบาท จะได้รับอานิสงส์ในเรื่องของการมีคนอุปถัมภ์เกื้อหนุน ไม่ว่าจะเดินทางไปที่แห่งใด ก็จะมีคนคอยแนะนำ ยามใดที่พลัดพลั้งก็ไม่มีวันที่จะอยู่โดดเดี่ยว เพื่อนและญาติและมิตรจะอยู่ร่วมกันอย่างอบอุ่น คนรอบข้างจะเป็นคนที่ไว้ใจได้ เขาจะมอบแต่ความจริงใจและจะช่วยแบ่งเบาภาระของคุณได้เป็นอย่างดี นอกจากอานิสงส์การอุปถัมภ์แล้ว จะส่งผลให้ผู้ทำบุญจิตใจสงบ จะทำสิ่งใดก็คิดออกและเกิดความผิดพลาดน้อยมาก การทำบุญด้วยการสร้างศาลาโรงฉัน ผู้ที่มีจิตศรัทธาทำบุญด้วยการสร้างศาลาโรงฉันถวายพระสงฆ์นั้น จะได้รับอานิสงส์ผลบุญทั้งชาตินี้และชาติหน้า คุณจะเป็นผู้พรั่งพร้อมสมบูรณ์ด้วยเครื่องอุปโภค บริโภคครบครัน เกิดในชาติภพหน้าก็จะเกิดในตระกูลที่มั่งคั่ง ไม่มีวันที่ตกต่ำ สุขภาพร่างกายจะแข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน จิตใจก็จะสมบูรณ์ ไม่มีเรื่องเดือดร้อนกายและใจ เมื่อร่างกายและจิตใจพร้อมแล้ว อายุของคุณก็จะยืดยาว อยู่เป็นหัวหน้าครอบครัวจนประสบความสำเร็จสูงสุดในได้อย่างง่ายดาย ชีวิตของผู้ที่ทำบุญด้วยวิธีนี้นั้น จะคิดอ่านทำสิ่งใดก็ไม่มีอุปสรรคเลย ซึ่งนับเป็นอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่อย่างยิ่ง การทำบุญด้วยรัดประคต ผู้ที่ทำบุญด้วยการถวายรัดประคตแด่พระสงฆ์จะเป็นผู้ที่ได้รับอานิสงส์ในเรื่องของความมั่นคงทั้งทั้งทางจิตใจที่ไม่หลงในทางผิดและร่างกายที่พร้อมด้วยฐานะที่เจริญรุ่งเรือง จะเป็นผู้ที่มีความน่าเชื่อถือคำพูดมีความศักดิ์สิทธิ์ผู้คนพร้อมที่จะยอมรับคำแนะนำต่างๆนอกจากนี้จะมีความสมบูรณ์ในเรื่องของญาติมิตรและบริวารเป็นคนดีและอยู่กันด้วยความซื่อสัตย์และจริงใจต่อกัน ในเรื่องของสติปัญญาจะเป็นผู้ที่มีสมาธิดี มีไหวพริบปฏิภาณเหนือผู้อื่น อนาคตจะได้เป็นใหญ่เป็นโตมั่งคั่งด้วยเกียรติและศักดิ์ศรี การทำบุญด้วยการสนับสนุนศึกษาพระธรรม ผู้ที่ทำบุญด้วยการสนับสนุนศึกษาพระธรรมนั้น จะได้รับอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ส่งเสริมให้การศึกษาความรู้ไร้อุปสรรค ได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างในทุกๆทาง และจะประสบความสำเร็จอย่างมากหากมีความตั้งใจจริง เป็นคนที่ทำความดีขึ้นและเห็นผลทันตา คนรอบข้างไม่กล้าคิดร้าย อานิสงส์นี้จะส่งผล ส่งผลให้สุขภาพแข็งแรง ไม่ป่วยเป็นโรคร้าย มีชีวิตยามแก่ที่สุขสบาย เพราะจะมีบุตรหลานบริวารที่รักใคร่ ไล่ล้อม และจะไม่เจอกับปัญหาที่ต้องวิตก การทำบุญด้วยการปิดทององค์พระ ผู้ที่ทำบุญด้วยการปิดทององค์พระ จะเป็นผู้ที่ได้รับอานิสงส์ผลบุญทางด้านทรัพย์ ถือได้ว่าจะมีความมั่งคั่งรวยทรัพย์ หยิบจับอะไรก็ทำให้เป็นเงินเป็นทองได้อย่างง่ายดาย อานิสงส์นี้จะทำให้เป็นที่ยกย่องของบุคคลรอบข้าง เจ้านายก็รักใคร่ชื่นชอบ ทำอะไรจะดูดีไปทุกๆทุกๆด้านเหมือนแสงทองอันรุ่งโรจน์ จะมีรูปร่างสวยสะดุดตา เป็นที่น่านับถือและรักใคร่ดูมีสง่าราศี ในชาติหน้าก็จะเป็นใหญ่เป็นโต ไม่พบเจอผู้ที่คิดร้ายด้วย การทำบุญด้วยการถวายบาตร ผู้ที่ทำบุญด้วยการถวายบาตรแด่พระสงฆ์จะได้รับอานิสงส์อันแรงกล้า กล่าวคือความเป็นอยู่จะมั่งคั่ง มีชีวิตสมบูรณ์พูนสุข ปรารถนาสิ่งใดก็จะได้โดยไม่ต้องลงแรงมาก ยามที่พบกับอุปสรรคก็จะพบในทางแก้ หรือมีที่พึ่งเข้ามาอยู่เสมอ อันตรายไม่มาก ไม่อันตรายไม่มากล้ำกลาย คิดทำสิ่งใดมีความหนักแน่น และมีความพยายามมาก ทำให้การนั้นๆส่งผลในทุกครา ไม่ค่อยพบกับความผิดหวังเท่าใด ตัดสินใจสิ่งใดจะมีแต่คนให้การปรึกษาอยู่ที่ดีๆเสมอมา การทำบุญมีด้วยกันหลายแบบ แต่ถ้าจะให้ดีบุญเกิดได้ ก็ต่อเมื่อการกระทำนั้นทำจากใจที่เป็นกุศล ไม่หวังสิ่งตอบแทน ซึ่งสามารถทำได้ทั้งที่เป็นเรื่องเล็กน้อย เช่น การทำบุญตักบาตร ถวายสังฆทาน จนไปถึงเรื่องใหญ่ เช่น สร้างวัดสร้างโบสถ์เป็นต้น เราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ เพื่อที่เราสามารถนำไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองได้ครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ สาธุ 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 ช่องไลฟ์สไตล์ชัยทัศน์ สวัสดีครับ